ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือนหนึ่ง ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ระวังความเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง ซึ่งมาจากความเครียดในเรื่องงาน ขอให้ผ่อนคลายบ้าง บางเรื่องคุณก็วิตกกังวลจนเกินเหตุ อย่าหมกมุ่นกับเรื่องลบๆมากนัก คนไม่ดีที่ชอบอิจฉาริษยา มักจะแพ้ภัยตัวเองในที่สุดค่ะ การเงิน วันนี้ต้องเหนื่อยกับการบริหารเงินที่ขัดสน ชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องหยิบยืมผู้อื่นมาหมุนก่อน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะได้รับการปฏิเสธความช่วยเหลือวันนี้จำเป็นต้องหลบหน้าเจ้าหนี้ เพราะการเงินที่ย่ำแย่ ต้องรอให้คลี่คลายเอง เพราะคุณคิดหาทางออกไม่เจอเลย ความรักและครอบครัว ความรักของคุณวันนี้สดใส มีเกณฑ์ที่คนโสดจะได้พบกับคนในฝัน ได้ถูกตาต้องใจกันอย่างทันทีที่สบตา คนมีคู่ก็จะมีโชคจากคู่ครองคนรัก มีเรื่องโรแมนติกให้หัวใจเบิกบานสดใส สีมงคลสีส้ม สีแสด เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้คุณจะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จหลังจากที่ต่อสู้บากบั่นมานาน จะได้รับผลตอบแทนในงานที่ทำเป็นชื่อเสียงเกียรติยศและเงินทอง งานที่คาดหวังไว้จะได้รับผลสำเร็จตามที่หวัง การเงิน การเงินผันผวนแต่มักจะเปลี่ยนเป็นดียิ่งขึ้น ยิ่งหากคุณขยันขันแข็งจะยิ่งสร้างรายได้มากขึ้น งานที่ต้องเดินทางไม่ใช่งานนั่งโต๊ะ จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ แต่ระวังว่าเงินเข้าเร็วก็ออกเร็วเช่นกัน ต้องวางแผนเก็บเงินไว้ด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว คุณมีเสน่ห์ อ่อนไหว และโรแมนติก จึงทำให้มีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาข้องเกี่ยวด้วย ทั้งที่มาเองและที่คุณไปหา ในใจลึกๆ คุณก็เริ่มอยากจะจริงจังกับใครสักคน คนรัก ครอบครัว มีความสุขสม และมีการวางแผนชีวิตครอบครัวในอนาคตข้างหน้าอย่างจริงจัง สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้จะต้องพบกับคู่แข่งที่ทำให้คุณต้องกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษ เนื่องจากความต้องการเอาชนะของคุณนั้นสูง ต้องอาศัยการตัดสินใจที่รวดเร็วและเฉียบขาด คุณก็จะสามารถกำชัยชนะได้ค่ะ การเงิน งานทางด้านความสวยความงาม หรือที่เกี่ยวกับแฟชั่น จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ และไม่ว่าจะหาเงินด้วยวิธีใด ก็ขอให้เด็ดเดี่ยว และทำให้สุด เพราะคุณมักจะใจเสาะ หากทำงานได้เงินน้อยกว่าที่คาดหวัง มีเกณฑ์ได้รับเงินทองของมีค่าจากคนรักในวันนี้ด้วย ความรักและครอบครัว คนที่ตามจีบใครมานานแล้ว วันนี้คุณจะได้รับผลตอบรับที่ดี จากท่าทีของคนที่คุณชอบ ความสัมพันธ์จะคืบหน้าไปอีกระดับ ขอให้ทำดีต่อไปค่ะ ส่วนคู่รัก ความรักของคุณมีความสุข สมหวัง และพลังพร้อมสมบูรณ์ดี สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะคิดการใหญ่ เพิ่มการลงทุนออกไปอย่างกว้างไกล บางคนจะได้ร่วมหุ้นกับคนรู้ใจ เพื่อทำธุรกิจในฝัน ที่มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในอนาคต คุณมีโครงการใหม่ๆในหัว และตั้งใจจะทำให้เป็นจริง งานรับจ้างทั่วไปจะมีงานเข้าไม่ขาด การเงิน ภาวะเศรษฐกิจของคุณอยู่ในภาวะหดตัว แม้จะหักโหมทำงานหนัก การเงินก็ยังไม่เป็นไปตามเป้า วันนี้ให้อยู่นิ่งๆ อย่าเพิ่งนำเงินไปใช้ซื้อของชิ้นใหญ่หรือลงทุนอะไร ถึงแม้คุณจะไม่ติดขัดเรื่องเงิน แต่ก็ไม่มีเพิ่มตามที่หวัง ความรักและครอบครัว ความรักไม่ราบรื่น มีเกณฑ์ถูกหักหลัง เจ็บช้ำใจ ถึงขั้นเลิกราหย่าร้าง ขอให้ค่อยๆพูดจากัน ทำความเข้าใจกัน ส่วนคนโสด วันนี้ไม่เหมาะกับการเริ่มคบหาใคร เพราะมีเกณฑ์ถูกหลอกสูง ระวังสุขภาพของคนที่คุณรักไว้ด้วยค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมโชคลาภ และความราบรื่นในการบริหารการเงิน ปัญหาการเงินที่มีคลี่คลายง่ายขึ้น เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ในบรรยากาศที่ดีจะทำให้การงานของคุณดีตามไปด้วย วันนี้ให้ผูกสัมพันธ์กับคนรอบข้างไว้ จะเป็นผลดีกับงานของคุณในอนาคต บางคนอาจจะต้องไปเลี้ยงรับรองลูกค้า ซึ่งจะได้รับความไว้วางใจและเครดิตที่ดีขึ้น การเจรจางานใดๆในวันนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน จะเกิดความผิดพลาดในด้านบัญชี ทำให้การเงินจะเกิดความสับสนและผิดพลาดจนทำให้เสียเงินได้ ให้ระวังความขัดแย้งในทางคดีความที่คุณจะเสียเปรียบ ควรรู้จักประนีประนอม เพราะคุณมักจะเป็นฝ่ายต้องจ่ายมากกว่าจะรับ ความรักและครอบครัว คุณและครอบครัวจะมีความสุขสมหวัง มีงานเลี้ยงสังสรรค์ หรือได้รับข่าวดีจากญาติมิตร คู่ครอง คนรัก ความรักอบอุ่น และมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการมีทายาท คนโสดอาจได้พบรักกับคนบ้านใกล้เรือนเคียง หรือคนที่ญาติพี่น้องแนะนำมาให้ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณแข็งแกร่ง ทำงานฉายเดี่ยวแบบไม่กลัวใคร ไม่ง้อให้ใครต้องมาช่วยเหลือ บางคนจะได้เดินทางไปทำงานต่างถิ่นที่ไม่คุ้นเคย แต่คุณก็ไม่ถอย งานวันนี้เหน็ดเหนื่อย แต่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ด้วยความมุ่งมั่นจริงจังของคุณ การเงิน วันนี้คุณจะมีโชคทางการเงินทั้งวัน จับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทอง งานค้าขายอสังหาริมทรัพย์ ให้เช่า จะทำเงินได้มาก บางคนจะได้รับมรดก ถูกหวยรวยเบอร์ ผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนทางการเงินเป็นอย่างดี จะให้ดี วันนี้ควรแบ่งเงินบางส่วนทำบุญด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว ความสุขของคนในครอบครัว ถูกความบ้างงานของคุณแย่งไปหมด วันนี้ให้หันมามองครอบครัวของคุณบ้าง แสดงความรักด้วยการให้เวลากับพวกเขา ดีกว่าให้เพียงเงินทองของนอกกาย ส่วนคนโสด อย่าห่วงแต่ภาพลักษณ์หรือฐานะทางสังคมมากนัก คุณไม่ต้องเพอร์เฟกต์ก็มีคนเข้ามาสนใจมากอยู่แล้ว สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณใช้ความคิดมากกว่าแรงงาน งานที่ใช้สมองจึงเป็นงานที่จะโดดเด่นก้าวหน้าในวันนี้ เช่น งานที่ต้องวางแผน เทรนเนอร์ ครูอาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญในงานด้านต่างๆ ซึ่งจะได้รับชื่อเสียงและเติบโตในอาชีพการงานเป็นอย่างมาก การเงิน คุณรู้สึกสบายๆในเรื่องการเงิน เพราะไม่รู้สึกติดขัดอะไร งานที่ทำอยู่ก็ให้ผลตอบแทนต่อเนื่อง ในใจคุณมีแผนที่จะใช้เงินจำนวนหนึ่งในการลงทุนหรือทำอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณกำลังรอให้เวลาที่เหมาะสมมาถึง ความรักและครอบครัว ความรักของคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังเป็นอย่างดี หมายปองใครไว้ก็ตรงเข้าไปทำความรู้จักได้เลยนะคะ บางคนจะได้คู่เป็นคนที่มีฐานะดีอีกด้วย ส่วนคนมีคู่ ความรักหวานชื่นดี ไม่มีปัญหากวนใจค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คุณขยันขันแข็ง ทำงานหนักเพื่อยกระดับตนเอง งานของคุณมั่นคงดีขึ้น มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการ สร้างโรงงานขนาดใหญ่ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในงานทุกแขนง การเงิน ธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้ว จะสร้างเงินให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำ งานที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ การใช้ไอเดีย จะทำเงินให้กับคุณ คุณมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนใหญ่ในการเปิดกิจการใหม่ หรือก่อตั้งสิ่งใหม่ๆในวันนี้อีกด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว วันนี้รักต้องแย่งชิง ต้องใช้ทุกวิธีเพื่อเอาชนะคู่แข่งหัวใจ บางคนต้องใช้เงินจำนวนมาก เพื่อทุ่มเทให้ได้ใจเขามาครอง ระวังการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้ว คนมีคู่ คู่ของคุณจะเจ้าชู้จนคุณระอา สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออก ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ